สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมาขอสัมภาษณ์อาจารย์นะคะ อาจารย์เวทกานะคะ อดีตลูกเรือสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ค่ะ
ค่ะก็ อาจารย์เวทกาวัชรคุณากรนะคะ ถ้าใน มหาวิทยาลัยแล้วก็ชื่อดั้งเดิมนะคะ ชื่ออุ้มนะคะ แต่ถ้าในวงการลูกเรือชื่อวาวาค่ะ เป็นอดีตของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สนะคะ ประจำกรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะคะ ก็มีประสบการณ์อยู่ประมาณถ้าเป็นของสายการบินก็ 5 ปีนะคะโดยประมาณ ก็เอาตามตรงใจเลยนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือรายได้เรื่องรายได้ที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างสูง ถ้าย้อนกลับไปในช่วงก่อนประมาณ 20 กว่าปีมาแล้วณตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของภาระครอบครัวกับเรื่องค่าใช้จ่ายที่บ้านด้วยความที่เราเป็นพี่คนโตเนาะลูกสาวคนโตของบ้านก็เป็นความหวังแหละเขาเรียกว่าความหวังหมู่บ้าน ก็เลยคิดว่าถ้าเราได้ทำงานในงานที่มันมีรายได้ที่ดีรายได้ที่สูง มันสามารถที่จะ support ภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็ส่งน้องเรียนได้ด้วยอะไรเงี้ยแบ่งเบาภาระก็เลยคิดว่าเราจะลองสมัครแอร์ดู แล้วก็เพื่อนก็มาเป็นกำลังใจมา support สนับสนุนและอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่ว่าคนบอกว่าเราอะเหมาะกับงานอาชีพนี้ แล้วพอเราไปลองดูแล้วเราก็เขาเรียกว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งว่าแบบว่าฉันอยากเอาชนะ ฉันอยากทำมันก็เลยเป็นความพยายามที่จนกระทั่งสามารถสมัครแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ ครั้งแรกเลยอ่ะไม่ได้มีการเตรียมตัวก็กะไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง จนรู้ว่าเฮ้ยประสบการณ์การลองผิดลองถูกมันทำให้เรา fail แหละ แต่ความ fail นั้นน่ะหรือความล้มเหลวที่ไม่ประสบความสำเร็จน่ะมันทำให้เราเรียนรู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เราก็เรียนรู้จากการที่เราไปลองผิดลองถูกจากสนามการสมัครลูกเรือต่างๆ แล้วก็ ในเรื่องของภาษาอังกฤษก็พยายามที่จะฝึกฝนกับตัวเองเรื่อยๆ เช่น ดูหนังฟังเพลง ดูภาพยนตร์ที่มันเป็นซาวด์แทร็กอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของการสอบภาษาอังกฤษ TOEIC เรามีสอบไว้แต่ว่าณตอนนั้นน่ะถ้าสายการบินต่างชาติ โดยเฉพาะสายการบินตะวันออกกลางเขาก็ไม่ใช้แบบทดสอบเองผล TOEIC อะไรอย่างเงี้ยเลย ก็เลยรู้สึกว่า มันก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายกับตัวเราเองดีที่ว่าเราจะไปลองกับสนามตรงนั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่ผ่านไม่ว่าจะเป็นข้อเขียน stage ไหนก็ตาม แต่เราจะรู้ข้อสอบ แล้วเราก็เอากลับมาเตรียมตัวเพื่อว่าถ้าเราไปสมัครอีก เราก็จะสามารถเอาไปใช้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย อย่างแรกเลยต้องยิ้มง่าย ต้องเป็นคนที่แบบเข้าถึงได้ง่าย นะคะ พร้อมที่จะให้บริการ เช่น เขาจะดูเราว่าแบบบุคลิกเราอ่ะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสไหม เวลาไปยืน ถ้าสมมติว่าเรายืนรอสมัครคิวแล้วเราหน้าแบบ อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ ก็จะตกตั้งแต่ยืนรอแล้ว เพราะว่าเขาจะมีคนคอยแบบว่า observe คอยสังเกตการอยู่ตลอดเวลาว่าบุคลิกเราอ่ะพร้อมไหมที่จะแบบให้บริการ เพราะว่าคนบริการอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าเราจะมาเมื่อไหร่ ฉะนั้นบุคลิกเราต้องพร้อมให้บริการเสมอ ถ้าบุคลิกเราไม่พร้อมให้บริการ ไม่ว่านาทีไหนก็ตาม มันก็คือไม่พร้อม ตอนแรกๆที่ของ Qatar Airways เนี่ยเขาก็จะฝึกในเรื่องของ service เรื่องของการแต่งกาย เรื่อง grooming ในขณะที่เริ่มฝึก service ก็จะมีการฝึกเสิร์ฟฝึกการให้บริการต้องเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารอะไรยังไง ก็จะเป็นตามของแต่ละบริษัทเนาะว่ามันจะต้อง มีเขาเรียกว่าโปรโตคอลมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ safety เรื่องของความปลอดภัยถ้าเป็น safety ก็จะเป็นเรื่องของประเภทของ type ของเครื่องบิน fleet ต่างๆ อันเนี้ยเราก็จะ อบรมเขาก็จะฝึกอบรมหรือ train เราในเรื่องของประตู operation ว่าในแต่ละ aircraft type มีประตูในการ operate เครื่องกี่บาน แล้วในแต่ละประเภทของประตูเป็นยังไงบ้าง Airbus ก็ประเภทหนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังจะมีเรื่องของ first aid เนาะมี train first aid เราเลือกที่เราจะไปอยู่ต่างประเทศวัฒนธรรมมันต่างกันอยู่แล้ว เราต้องทำความเข้าใจกับวัฒนธรรมเขาก่อนที่จะไปอยู่แล้ว ว่าเราอ่ะรับกับวัฒนธรรมเขาได้หรือเปล่า ถ้าเรารับไม่ได้เราต้องปฏิเสธตั้งแต่แรกเราก็คงไม่ไปตั้งแต่แรก ไม่สมัครตั้งแต่แรก แต่นี่เราสมัครเพราะว่าเราเข้าใจวัฒนธรรมเขา แล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะเลือก เราไม่สามารถที่จะบอกว่าเราอยากจะพักกับ roommate ที่เป็นคนไทย หรือชาติไหนๆชาติใดชาติหนึ่งเราไม่สามารถบอกได้ แต่ว่าเวลาเราไปอยู่รวมกัน เราก็ต้องมาแชร์กันว่าอันไหนเรารับไม่ได้ อันไหนควรจะต้องเป็นกฎกลางร่วมๆกัน อันนี้ต้องคุยกัน
Wow.
สิ่งที่ลำบากที่สุดในอาชีพนี้คือการ balance ตัวเราเองกับสุขภาพ อาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่ใช้สุขภาพเยอะ คนนอกจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนที่ปฏิบัติหน้าที่ต้องเจออะไรบ้าง เวลาเราบินน่ะ pressure air pressure ใน cabin น่ะไม่เหมือนกับที่เราทำงาน on ground เนาะมันก็จะมีผลกระทบกับการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย ยิ่งเครื่องที่เป็นรุ่นเก่าๆ มันก็จะมีความเรียกว่า dehydrate ก็คือภาวะการขาดน้ำ ถ้าคนที่กินน้ำน้อย แล้วทำงานอาชีพนี้แล้วไม่ได้หมั่นกินน้ำ มันจะทำให้การทำงานของร่างกายที่เกิดจากการขาดน้ำเนี่ยมันผิดปกติ แล้วก็เป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นได้ พอมันเป็นโรคหรือมันไม่สบายที มันเวลามันเป็นมันเป็นหนัก พอมันเป็นหนักค่าใช้จ่ายมันสูงหลายๆโรคเลยบางทีไม่เป็นแต่พอเป็นทีค่าใช้จ่ายสูงมากแล้วก็กว่าจะหาย ใช้เวลานานอันนี้คือเป็นอะไรที่ challenge มากสำหรับอาชีพลูกเรือค่ะ มี <laughs> คือแบบเอาจะบอกว่าประทับใจระทึกใจ มีประมาณว่าเราจะ land แล้วเครื่องมีปัญหาอะไรไม่รู้อะ mislanding ก็คือตอนจะเอาเครื่องลงอะมันลงไม่ได้กัปตันก็เชิดแบบเชิดหัวเครื่องบินขึ้นเหมือนเล่นไวกิ้งอะ แล้วอยู่ๆก็อย่างเงี้ยทุกสายตาใน cabin ก็มองมาที่ตำแหน่งว่าเกิดอะไรขึ้นไอเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเราก็ประสบการณ์พร้อมกันกับผู้โดยสารพอหัวมันเชิดขึ้นอ่ะเพื่อนที่นั่งอยู่ริมประตูอ่ะที่ติดกับประตูชะโงกมองหน้าต่างแล้วก็หันมาบอกว่าเฮ้ยข้างล่างเป็นทะเลกัปตันพอเอาเครื่องขึ้นแล้วมันลงจอดที่เดิมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่าไปหาสนามบินรองเพื่อเติมน้ำมันเพราะน้ำมันจะหมดถือว่าเป็นเคสที่เบาที่สุดแล้วจากเคสที่ฟังจากคนอื่นๆมา ก็ตื่นเต้นดีแต่ก็ไม่อยากให้เกิดบ่อยๆ คนที่อยากทำอาชีพนี้ก็ ต้องบอกว่าจริงๆอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเสน่ห์เนาะเราต้องดูว่าเราชอบอะไรแล้วเราไปทำงานเนี่ยมันตอบโจทย์กับเราไหมถ้าคุณอยากจะเข้าสายการบินเนี้ยคุณต้องไปศึกษาเลยว่าสายการบินเนี้ยเขาต้องการคน1 2 3 4อาจจะบุคลิกแบบนี้ความสูงแบบนี้มีอะไรแบบไหนคุณก็ต้องทำเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมให้เข้ากับสายการบินเขาอย่างของอาจารย์สไตล์ของอาจารย์สมัครสายการบินในไทยไม่ได้เพราะว่าละเป็นคนโครงร่างใหญ่เคยลองในสายไทยแล้วมันไม่ผ่านด้วยเราโครงร่างใหญ่ผอมกว่านี้ก็ดูตัวใหญ่กว่าคนอื่นอยู่ดีซึ่งบางสายการบินโอ้โหแบบเอวเล็กมาก BMI น้อยมากแต่เขา ว่าอันนี้ดีในขณะที่หุ่นแบบอาจารย์แบบโครงร่างใหญ่ๆถ้าในคนไทยคืออวบแต่สายการบินตะวันออกกลางบอกว่าหุ่นดีอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่ามันเป็น type ไหนเรา type ไหนเข้าใจไหมถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราอยากทำงานสายการบินเราต้องไปดูด้วยว่าหุ่นอะไรของเรามันเข้ากับสเปคของสายการบินนั้นไหมถ้าของอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากเป็นลูกเรือแล้วอาจารย์สมัครของสายไทยทุกวันนี้คงไม่ได้เป็นแอร์เพราะหุ่นไม่ได้ตอนที่อาจารย์สมัครเข้ากาตาร์อาจารย์น้ำหนักน้อยกว่านี้15 กิโลสายไทยบอกว่า overweight สายไทยบอกว่า overweight ในขณะที่ไปสมัครที่กาตาร์เรือ ที่แวดล้อมบอกว่า skinny มุมมองต่างกันเนาะฉะนั้นเราเลยบอกว่าเลือกให้ถูก
Wow.
ถ้าแบบว่าเราจะไปสายตะวันออกกลาง แต่ตัวเราเป็นคนผอมแบบเข้ากับของไทยแต่เราอยากได้ตะวันออกกลาง ก็ขุนให้มันมีน้ำมีนวลซะหน่อย เพราะมันจะได้เข้าสเปคเขา เราอยากจะเข้าที่ไหนไปศึกษาทำให้เราปรับให้เราเข้ากับสิ่งที่เขาอยากจะได้ เราก็จะประสบความสำเร็จ ถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่ เราลองเปลี่ยนที่ดู บางทีเราอาจจะเจอในสิ่งที่ใช่มากกว่า สายการบินที่เราใฝ่ฝันกับสายการบินที่เป็นของเราจริงๆอาจจะไม่ใช่กันตรงกันก็ได้ เพราะว่าตอนสมัครแรกๆ วิ่งตาม Emirates เพื่อนไปอยู่ Emirates ก็แนะนำให้ Emirates เราก็วิ่งตามสมัคร Emirates ไม่สมัครสายอื่นเลย กลับมาเพื่อนไปชวนสมัครสายไหนแล้วก็ทำไม่ได้ จนวันหนึ่งกลับมาหันสมัครกาตาร์อีกครั้งหนึ่งก็เลยรู้ว่าไอ้ที่เราวิ่งตาม Emirates อะ มันวิ่งผิดตั้งแต่ต้น เพราะว่าอะไรบุคลิกของเราไม่ได้ไป กับสเปคที่อิมิเรตเขาอยากจะได้ สเปคของอิมิเรตมันจะเป็นคล้ายๆของเพื่อนเราแต่ไม่ใช่เรา สเปคของกาตาร์คือเรา ก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นมาจุดที่บอกว่าเราจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามโดยเฉพาะอาชีพลูกเรือ ลองดูว่าที่ไหนอ่ะที่มันเข้ากับเราแล้วเราเข้ากับเขาได้ ฉะนั้นหา สิ่งที่แบบอาจจะใช่เราแต่เรามองไม่เห็นมัน ให้เจอเท่านั้นเองค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณอาจารย์เวทกามากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้และประสบการณ์กับเราค่ะ วันนี้นะคะขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะอาจารย์